หอดบ่เป็น
มาเบิ่งสภาพคนสับมันบัดนี้ ขณะนี้เวลาก็เท่าไหร่แล้วนี่สองโมงสิบห้านาที
สิลอย
เบิ่งสภาพนี่ คันเป็นแบตคันเป็นแบตโทรศัพท์ก็เหลืออยู่ประมาณสักสิบห้าเปอร์เซ็นต์เพราะเตือนหลายรอบเลย
แบบเมาแบบเมาแบบ
เอาเบิ่งเอาเบิ่งสับมันเบิ่ง
เอาเบิ่ง
อ่า
แล้วจะทำ
อ่ะ ปอดบวมห้อง เอาแบบไรวันเบิ่งเอาแบบไรวันก่อนเริ่มจากไรวันก่อน อืม สูบยากันบ่วันนี้ เอาแบบไรวันเด้เนี่ยแบบไรวันเด้เนี่ย
ใช่กับใช่ดูตัวอารมณ์ดี
อืม
ตรงนี้ยัง
เอาแบบเมาเบิ่งเลยวันนี้เอาเบิดเสาเอาแบบเมาเบิ่งเอาแบบเอาแบบไรวันก่อนแท้ แบบไรวันก่อนมึงหาเอาเบิ่ง
ใช่มันใช่ที่ทอดแห้งนี่
เออแบบไรวันกัน อืม
เจ๊ตัดซุปซาเร
เออกบเหงาเพน
ที่แบบเมาเบิ่งดู โอ้
เห็ดเป็นอยู่เนาะ แกงเหงามันใส่หัวอุบัน
อืม
เดี๋ยวยุ่งมาใส่เอื่อยซ้ายเขาเป็น
เอาเอาแบบแบบปอดบ่แต่งเอาแบบแบบปอดบ่แต่ง อ๋อแบบแบบปอดแต่งไปทีนี่ เอาเอาแบบแต่งปอดไม่ได้ป่ะนี่ปอดซิ่งมานี่ โอ้
กันแน่วะ
อู้ออกลายเถอะเอาเบิ้งมานี่บักเมาเบิ้งเอาแบบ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 เมาบ่มาเทนี่
แบบเมาวะ
อืม อื้อบักห่ามึง มีดมาหอดเพีย
เกือบเกือบเกือบกำลังนั่งลงบินมานะ
โอ้
โอ้ยประเภทนี้แม่
โอ้แบบเมามีดบินเลยเนาะแบบเมาเนาะ
กำลังนั่งลงโอ้ยมี
บ่ให้เมาให้อะไรวันอะไรนี่ล่ะลูก อะไรวันน่ะดีล่ะ
เอาแบบมามาดอกแม่
บ่เอาดอก เอาแบบเมามีดบินโดน บ่ต้องเมาหรอกท่านมีพายุนะมึงในก็ปานนั้นเนี่ย
เมา
โอ้ยแบบเมามีดบินหอดพี่
ตา บอกเนี่ยเบิ่งตาเนี่ยเสริมมาจากเกาหลี
เบ้อ
เสริมหลังมาจากเกาหลี
ไปเสริมจมูกมาแล้วเป็นไหนเสริมตา โอ้ยกล่องพี่จะมาโฟกัสควมันมั่ว ถอดหมวกมากันลูกถอดหมวกมากันนะ
โอ้ย
โอ้
คือผัวกูนอนหาหกมืออยู่ตัวนี้
เนี่ยกู กูบอกว่ามึงอย่าเก่งเด้อนะฮะโอ้คนว่าตัวไหนหน่อยมึงเจ็บดอกคนว่าโอ้ ก็มั่งใส่โดน
ไม่หมอแตก
โอ้ยบัวข้าวว่า มืองุ่มดังแลน
มันแบกโป๊กมาก ยังยังยังโอ้ยมันกระแรง